สวัสดีจ้า อากาศยามเช้า 6 โมงเช้า ตอนนี้รอแม่ค้าเนาะจ้าเนาะ รอรถแม่ค้า
รอทาอาหาร
บ่น่าปิดปานนี้นะ
ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ ท่านที่ยัง
ตกอีกบ่นี่
วัคซีนและผู้สูงอายุเรา walk in เดินไปเลยนะคะ ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ ก็บริการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูง 48,831 คนค่ะ ในการเฝ้าระวังผู้เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม สีแดงและสีส้ม มีอยู่ 32,392 คน แล้วก็ผู้ที่กักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้ในท้องถิ่นยังมีอยู่
ย่างมาโลด
ก็ดีนะคะ หรือไม่แยกก็แยกกันดีนะคะ
ยายไปวัด
เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวของท่าน
น้องซี น้องซีปลูกกระบอก ตั้งทั้งโต๊ะวะ เออ น้องซีเป็นคนปลูก
ร้านกิน เออ เมื่อย ตัดเป็นบ่ ตัดคนตัดเนาะ เดี๋ยวพญายต่อตัดนั่นล่ะ มีพญายต่อตัดบ่ ฮะ บ่ถึงกับมึงอยู่ดอกนะ
เดี๋ยวพญายต่อบ่ ขาดปุ๋ย
เก็บเอา เก็บเอาโลด
เขามันจะกินอย่างยากยากกว่า นั่นล่ะ นี่ละอัน พวกอีสวยอีหมวยน่ะ มันไปขอบ้านเจ๊หยินนะ มันนี่มันก็มาเพาะ มันหดน้ำ
เดี๋ยวก็ถือ มันมีบ่ถือ